สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับลำโพงบลูทูธ เอส สองศูนย์สองหก นะครับ ด้านหน้านะครับ เขาจะติด ป้ายว่าลำโพงโบ๊ทนะครับ แต่ไม่ใช่โบ๊ทนะครับ เขา ติดไว้เฉยๆนะครับ บางคนก็เรียกลำโพงตัวนี้ว่า เป็นลำโพงโบ๊ทปลอมนะครับ แต่ถึงว่าจะโดนถูกกล่าวหาว่าเป็นลำโพงโบ๊ทปลอมนะครับ แต่ยังไงมันก็โอเคนะครับ กับราคา สามร้อย กว่าบาทนะครับ กับวัสดุงานประกอบนะครับ เสียงก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับ ดูนะครับ งานประกอบก็สวยงามเลยนะครับ วัสดุโดยรอบนะครับ ตัวเครื่องจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ เขาก็จะขึ้นรูปเป็นคล้ายๆตะเข็บผ้านะครับ แต่ไม่ใช่ตะเข็บเย็บจริงนะครับ ตรงนี้ก็มีการกัดลายด้วยนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นฝุ่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ เสียงก็โอเคครับ ผมชอบเลยนะครับ ด้านล่างมีปุ่มกันลื่นให้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตะแกรงเหล็กนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนครับผม ด้านหน้าจะมี สัญลักษณ์โบ๊ทติดไว้นะครับ ด้านหลังนะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ มีทั้งรู เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี นะครับ เสียบ เอส ดี card ก็ได้นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ปุ่มตรงนี้ผมชอบมากเลยนะครับ มีให้หลายปุ่มเลยนะครับ ตรงนี้ปุ่ม Play Pause นะครับ หรือว่าใช้รับโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ปุ่มนี้ปุ่ม M นะครับ ปุ่มเปลี่ยนโหมด เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ หรือว่า เอส ดี card หรือว่า Bluetooth ก็ได้นะครับ ส่วน สี่ ปุ่มนี้ผมชอบมากเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถ กดเร่งเสียงลดเสียง หรือว่าจะเลือกเปลี่ยนเพลงนะครับ ได้ง่ายๆเลยนะครับ ลำโพงบางตัวมันต้องกดปุ่มบวกค้างไว้ หรือปุ่มลบค้างไว้ถึงจะเปลี่ยนเพลงอะไรแบบนี้นะครับ ปุ่มนี้สะดวกครับ ให้มาสี่ปุ่ม ขนาดนะครับก็ใหญ่นะครับ นี่ฝ่ามือของผมนะครับ ฝ่ามือผู้ชายนะครับ ปิดไม่หมดนะครับ ยาวมากนะครับ แล้วก็น้ำหนักนี่ประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ ด้านในนะครับจะมีลำโพง ห้า วัตต์ สอง ตัวนะครับ ให้เสียงเป็นสเตอริโอนะครับ แล้วก็มี sub bass ข้างในด้วยนะครับ sub bass อยู่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ประมาณสี่ถึง
The Bluetooth device is ready to pair.
ห้าชั่วโมงนะ ครับก็ตามมาตรฐานลำโพงบลูทูธทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราลอง มาลองฟังเสียงกันเลยนะครับ
Here we go.
Invincible.
สรุปนะครับเป็นลำโพงที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ กับราคาค่าตัวเพียง สามร้อย กว่าบาทนะครับ เสียงก็เกินที่ผมคาดหวังไปมากเลยนะครับ ให้เสียงเป็นสเตอริโอนะครับ เวลาเราดูคลิปดูหนังในมือถือนะครับ เสียงก็จะกรุ้งกริ้งนะครับ เสียงไล่ซ้ายขวานะครับ ดูเพลินมากเลยนะครับ เสียงใสนะครับก็เป็นเสียงใสที่ไม่บาดหูนะครับ เสียงกลางก็ชัดเจนหวานดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เบสแน่นดีครับ โดยรวมๆนะครับ ถือว่าผ่านเลยนะครับ ทั้งเสียงทั้งราคาแล้วก็วัสดุงานประกอบนะครับ หากดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ